โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า โรงพยาบาลเอกชนขนาด สองร้อยสี่สิบห้า เตียง บนอาคาร เก้า ชั้นที่ทันสมัย กว้างขวาง สะดวกสบาย พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ และทีมแพทย์บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ตั้งอยู่ในเขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร เป็นโรงพยาบาลในกลุ่มโรงพยาบาลนวมินทร์ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในเขตพื้นที่มีนบุรี และบริเวณใกล้เคียงมากว่า สิบห้า ปี เปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้การบริหารของท่านประธานกรรมการบริหาร ศาสตราจารย์ นายแพทย์ธีระ รามสูต อดีตอธิบดีกรมควบคุมโรค และรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการบริหารประกอบด้วย พลเอกนายแพทย์ประจักษ์ บุญจิตพิมล พลตำรวจโทนายแพทย์วิทูร นิติวรางกูล นายแพทย์อัคคภาส โอวาทตระกูล และคุณวราพร บุญจิตพิมล เพื่อคุ้มครองสิทธิ์และตอบสนองความพึงพอใจของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง และมีศักยภาพเชิงแข่งขัน ด้วยบริการที่อบอุ่น จริงใจ สร้างความประทับใจ และไว้วางใจให้กับผู้มาใช้บริการ เราไม่เคยหยุดพัฒนาด้านคุณภาพมาตรฐาน และความปลอดภัยในการให้บริการด้านสุขภาพ จนได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานระดับสากล อย่าง Joint Commission International เจ ซี ไอ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ และใบรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ แอล เอ พร้อมรองรับการให้บริการผู้ป่วยนอกได้มากกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมรองรับการให้บริการผู้ป่วยใน ด้วยห้องพักที่มีความกว้างขวาง สวยงาม สะอาด สะดวกสบาย บริการด้วยความเอาใจใส่จากทีมแพทย์พยาบาลผู้ชำนาญการ และระบบบริการ เทเลเมดิซิน พูดคุยปรึกษาแบบเรียลไทม์กับบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างไร้ข้อจำกัด พร้อมบริการส่งยาให้ถึงบ้าน รวมถึงแอดมินถามตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นช่องทางการติดต่อผ่านทางระบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มุ่งมั่นบริการ ประสานงานเป็นทีม ยึดมั่นคุณภาพและความปลอดภัย ใส่ใจผลลัพธ์ ร่วมกันพัฒนาคุณภาพในการให้บริการในทุกวัน เพื่อสร้างความประทับใจ อุ่นใจ และความเชื่อมั่นให้ผู้มาใช้บริการ โดยให้บริการด้านสุขภาพด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ให้การดูแลรักษาภายใต้คุณภาพมาตรฐานการบริการ และนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ให้ความสำคัญกับทีมบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรในทุกตำแหน่งขององค์กร รวมไปถึงผู้เข้ารับบริการ และชุมชนรอบข้าง ร่วมกันทำงานเป็นทีม ร่วมกันทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อพัฒนาสุขภาพของผู้รับบริการและชุมชน โดยคำนึงถึงความสะดวกสบาย คุ้มค่า เข้าถึงบริการในราคายุติธรรม ส่งมอบความอุ่นใจ ห่วงใย ใส่ใจในทุกปัญหาสุขภาพของคุณ คุณภาพมาตรฐานบริการด้วยใจ ในราคาที่เป็นธรรม โรงพยาบาลนวมินทร์ เก้า โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำในเขตกรุงเทพตะวันออก